การเปรียบเทียบอัตราส่วนว่าเท่ากันหรือไม่นั้นต้องใช้สมบัติเช่นเดียวกับการเปรียบเทียบเศษส่วน นั่นคือ การทำให้ตัวส่วนเท่ากัน แล้วนำตัวเศษมาเปรียบเทียบ ตัวอย่าง จงเปรียบเทียบอัตราส่วนต่อไปนี้ว่าเท่ากันหรือไม่ โดยใช้หลักการคูณ เศษส่วน 7 ต่อ 9 กับ 49 ต่อ 63 วิธีทำ นำจำนวนใดๆที่ไม่ใช่ศูนย์มาคูณทั้งเศษและส่วน จะได้เป็น 7 คูณ 7 ส่วนด้วย 9 คูณ 7 มีค่าเท่ากับ 49 ส่วน 63 จากนั้นนำเศษส่วน 49 ส่วน 63 เปรียบเทียบกับเศษส่วนเดิม จะเห็นได้ว่ามีค่าเท่ากัน ดังนั้นจากโจทย์ อัตราส่วนทั้งสองอัตราส่วนนี้มีค่าเท่ากัน เทคนิคในการพิจารณาในการนำตัวเลขใดๆที่ไม่ใช่ศูนย์มาคูณทั้งเศษและส่วนนั้น จะต้องคำนึงถึงผลลัพธ์ของตัวส่วนเป็นหลัก เนื่องจากต้องทำตัวส่วนให้เท่ากันนั่นเอง